ทุกคนพร้อมหรือเปล่า
พร้อมแล
ร้อนร้อน้
ว
หิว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 
หิวมาก
เฮ้ย วันนี้เนี่ยฉันจะทำอาหารให้กับพวกนายกินเอง เราจะกินหมูต้มน้ำปลาสูตรเด็ดของฟาร์มแห่งความตาย
วู้ฮู้
ลองดมเนื้อหมูชิ้นนี้สิทุกคน
อื้อหื อ
อืมกินเหมือนหมู
อืม
กลิ่นเหม็นคาว
เลย
เออเหม็นจัง
คล้ายๆดมหมูสดเหลา
เดี๋ยวก่อน นี่คือหมูที่เพิ่งตายไปเมื่อ3 วันที่แล้ว
อืม
โอ้โห
ฉันจัดการเอาเนื้อมันมาแร่ แล้วก็เราจะเอามันมาบดในเครื่องนี้ ฟืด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 ฟื
โอ้โห
โอ้
ว้า
ด
วสีสวยจังเลยอ่ะ
โอ้โห แน่นอนสีมันจะออกแนวแบบชมพูกึ่มแดงๆหน่อย เพราะว่ามันมีความเน่าแล้วก็คาวอยู่อะนะ ฉันรู้สึกว่าบ้านเราอะดูแบบมีการตกแต่งที่ดูไฮโซมากเลย พวกนายดูนี่สิ เห็น
ไหนครับ
มีอะไรอ่ะ
ไหมมีการตกแต่งต้นไม้ปลอม
มันไม่ใช่การตกแต่งบ้านเราใกล้พังแล้วต้นไม้มันทะลุเข้ามาเป็นเถาวัลย์เลยเนี่ย
โอ้โห
เออ
เป็นการตกแต่งแบบธรรมชาติลงโทษ
ฉันเชื่อว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราควรจะสร้างบ้านใหม่กันในวันนี้นะครับทุกคน
ใช่แต่พี่ลืมอะไรไปหรือเปล่า
คิดว่าเป็นเช่นนั้นแหละ
อะไรหรอ
คือเราอ่ะไม่ได้เข้ามาในเนี้ยนานแล้วเราไม่ได้ดูแลฟาร์มเลยอ่ะไม่รู้ว่าหมูที่เราเลี้ยงไว้จะเป็นยังไงบ้างให้อาหารมันบ้างปะเนี่ย
โหยพี่กิจเพิ่งให้เนาะเมื่อ3 วันก่อนน่ะ
3 วันก่อน
อ่าใช่พี่ให้มา3 วันก่อนแบบให้แบบเยอะมาก
เออเขาให้กันเยอะแยะมากมาย มา Jubjang มานี่ดีกว่า เราอย่าเพิ่งไปสนใจพวกหมู ก่อนหน้านี้เนี่ยเราทำการผลิตน้องหมูขึ้นมานะคะ โดยการเอาแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์มา
โอ้
ซึ่งฉันเนี่ยได้ฆ่าแม่พันธุ์ที่ไร้ประโยชน์ไปแล้ว ทำให้เราได้เนื้อหมูมาเป็นขโยงเลย
โอ้โหนี่มันหมูตากฝน
เออพี่
ถูกต้องนี่หมูอาบน้ำฝน
ทุกคน
ว่าไง
เลยมาดูตอน
หืม
ฮะ
นี้ดิหมูมันนอนกันน่ารักมากเลย
ไหนดูซิ
เฮ้ย มันยังไม่มืดเลยนะทำไมมันนอนกันแล้วอ่ะ
ว้าว โอ้นอนยิ้มเลยอ่ะ
โอ้โห นอนยิ้ม
โอ้ยิ้มมันยิ้ม
อุ้ยน่ารักอ่ะน้องหมู
โอ้
น่ารักจัง
นิ่งเชียวไม่ขยับเลยอะนอนยิ้มหมดเลย
โอ้โห ดูตัวเนี่ยเอ้ย พวกนาย
ฮะ
อะไรเลย
มันสามารถลงหนังได้
ใช่เหรอ
โอ้ no
โอ้โห
ว้าย
เฮ้ยมันตายหมดเลยมันตายหมดเลย
เฮ้ย หมดฟ้าไหมเหรอ
ไหนพี่กิตบอกว่าให้อาหารแล้วไงเมื่อ3 วันที่แล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้น
พระเจ้าช่วย
ก็3 วันที่แล้วไง
ผมบอกตรงนี้เลยนะว่ายมบาลเหนื่อยมาก
คืออยากรู้ว่าใครเป็นคนให้อาหารคนสุดท้ายนะ
ฮะ
นู่นๆตะกิดตะกิด
พี่กิตไง3 วันสุดท้ายอุ้ย
ทำไมเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ก็ให้ปกติโถพี่ไม่ได้ให้แบบพิเศษ
พี่กิตทำไมไม่ดูแลสัตว์แบบเนี้ยถ้าสัตว์ตายอ่ะพี่กิตก็ต้องตายตามสัตว์ไปด้วยพี่เข้าใจป่ะพี่ต้องรับกรรม
ไปเรา mark จุดไปที่ General Store ก่อนไปหาร้านเจ๊แจมแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูที่ร้านเนื้อเบอร์เกอร์นะ
โอเค
ไปไป
แล้วนายไม่นั่งรถน่ะ
เฮ้ยไปที่ร้านเบอร์เกอร์ก่อนดีกว่าจะได้รู้ว่ามันไอ้นี่ เอาใหม่ไป
ร้านเบอร์เกอร์ก่อนเหรอ
ใช่ใช่ และนี่ก็คือขบวนการขนเนื้อ 007 เราจะ
วู้ฮู้
mark จุดไปที่ร้านเบอร์เกอร์ก่อนนะคะเพื่อดูว่าวันนี้เนี่ยร้านเบอร์เกอร์เขารับเนื้อแพงๆของเราด้วยหรือเปล่า
อืมขาย
ว้า วโอ้โหแล้วทำไมฉันถึงไม่เข้าไปนั่งรถดีๆอ่ะ
โอ้ย แล้วนายไม่นั่งอ่ะ
นั่นน่ะดิแต่นั้นก็คว่ำลงมาอีก
พี่กิตเข้าไปดู
เขารับซื้อแต่เนื้อไก่อ่ะ
เออเนื้อไก่ล้วนเลย
โอ้โหแล้วไก่เรามันไม่ได้ตายดิเราตายแต่หมูอ่ะ
ไก่ลูกเจี๊ยบเราอะตายแต่ว่าหมูเราตายเยอะกว่าเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปร้านเจ๊แจ่มก็ได้เฮ้ย
อ๋อ
อืม
วันนี้เนื้อไก่ราคาแพงเลยนะเพื่อนงั้นเหรอแต่ว่าเรามีเนื้อหมูอ่ะได้ปะล่ะเนื้อหมูวันนี้รับถูกเป็นพิเศษเลยอ่ะถ้ายิ่งหมูเน่าด้วยเนี่ยเหลือเนื้อไม่ถึงบาทเลยนะนั่นน่ะ
จะซื้อไม่ซื้อฮึฮึฮึ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห ตำรวจตำรวจเฮ้ยจุ๊บแจงเขาโทรเรียกตำรวจแล้วไป
เรียก
ยิงไม่เข้าเลยน่ะ
แล้วไม่สนใจแล้ว
พี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้ย
พี่คิดว่าไปวางร้านเอ้ยขายร้านเจ๊แจ่มน่าจะดีกว่านะเนี่ย
เอออันนี้มันไม่คูณอ่ะ
ใช่ใช่ฉันว่าร้านเจ๊แจ่มตอนเนี้ยน่าจะให้ราคาดีกว่าไอ้ลุงคนนี้แหมบอกว่าได้บาทเดียวบ้าหรือเปล่าเนื้อของเราอะเน่าเป็นพิเศษด้วยนะ
โอ้โหใครจะซื้อ
ใจเย็น
ชอบเอาไปหมักปลาร้า
เน่าเน่ากำลังดี
เอาล่ะฉันมาจุดไปที่ General Store แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นนะทุกคน
ไปเลย
โอเค
ไป
นายแน่ใจแล้วใช่ไหมนายขับรถเนี่ย
แน่ใจสิ
โอ้โหให้
เราต้องใช้วิถีของธรรมชาติเราทำการขับรถกลับไปนะ
แป้งขับรถเหรอ
แป้งขับ
จ๊ะทุก
ไปได้เลย
รถนี่
คน
ทุลักทุเลทาเวลเลยนะ
<laughs>
<chuckles>
เนื้อหมูอาจกระเด็นหายไปตอนไหนก็ไม่รู้เจ๊แจม
เจ๊มาหาแล้ว
เจ๊แจ ม
คิดถึงหรือเปล่า
คิดถึงเจ๊จังเลยอ่ะโอ้โห
ไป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 
รู้สึกว่าร้านเจ๊ดูเหมือนมีอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะเนี่ย
เจ๊มีที่จอดรถด้วยนะ
อะไรอ่ะอุ้ยมีป้ายด้วยเดี๋ยวนี้ sale area
อุ๊ยเขามีขายของเหรอ
เฮ้ยมีขายอะไรเพิ่มอ่ะ
เออเข้าไปดูดีกว่า
วันนี้อะไรกันเนี่ยมาซื้อของตั้งแต่เช้าเลยนะ10 โมงกว่าเองอุ้ยพอดีพวกเราเนี่ยหมูตายเอ้ยไม่ใช่หมูเพิ่งแล่เนื้อมาสดๆเลยอะครับ งั้นเดี๋ยวฉันจะคิดราคาให้แล้วกันนะไปดูของใหม่ที่ตู้สิโอเคจัดไป
อืม
เหมือนเดิมเลย
อ้าว
<laughs> ไหนบอกมีของใหม่ไงเจ๊แหม
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลย
ของเดิมๆเพิ่มเติมคือคุณภาพสวยขึ้นงามขึ้นแล้วก็เลิศขึ้นนะ
โถเอ้ย
งั้น เราเอาเป็นหมูตัวผู้กับหมูตัวเมียไปแทนตัวที่มันตายไปแล้วกัน
โอ้ต
ขายก่อนสินายขา
ป๊าบ
ัว
อ้าว
ยก่อน
ที่มันตายไปเยอะมากนะ
เออฉันลืม
ตังค์ไม่มีจะซื้อแล้วเนี่ย
ขายได้
อุ้ย
เท่าไหร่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 
ทุกคน
ฮะ
เนื้อ
ฮะ
เท่าไหร่ครับ
หมูของเรามี99ชิ้น
โอ้
เนื้อไก่1ชิ้นแล้วก็เนื้อสัตว์ป่าอีก14ชิ้นขายรวมกันได้ 3,204 บ
โห3,000
วู้ฮู้
าท นี่แน
โอ้โห่ จากเงิน 10 บาท
และจากนั้นนะคะเราจะทำการซื้อแม่หมูตัวเมีย2ตัว แล้วก็หมูตัวผู้1ตัวนะคะ ให้มันเนี่ยได้ผลผลิตของลูกหมูเยอะขึ้นนะ เราจะเอาไปทำเป็นหมูหัน
เฮ้ยตรงนี้ยังมีเนื้ออยู่เลยเนี่ย
เออขายเพิ่มได้นะขายดิขายดิขายดิมันเมื่อกี้ยังไม่เต็ม
จริงเหรอ โหจริงไหมเนี่ย
บนรถสีชมพูนี่
เออขายดิขายดิ
ได้เพิ่มอีกเหรอ
เนี่ยมี
หูยเนื้อหมูของเราคืออั้นแน่นมากอ่ะ เฮ้บ
ไม่ ไม่แน่นได้ไงตายยกฟาร์ม
มีเนื้อหมูอีก 8ชิ้นอ่ะขาย
อืม
โอเค เฮ้ยแล้วพวกนายอยากได้อะไรเพิ่มอีกป่ะ
ฉันอยากได้ มันไม่มีสัตว์อื่นๆแล้วหรอ ฉันเบื่อหมูแล้วอ่ะ
ฉันอยากได้จิงโจ้มีไหมจิงโจ้
จริง
จิงโจ้ด้วยเหรอ
เดี๋ยวนะ เกมนี้เนี่ยเท่าที่ฉันดูนะมันอัปเดตคือมีควาย มีวัว มีแกะ มีแพะ คุณจะเอาจิงโจ้มาจากไหน นี่เราไม่ใช่เป็นฟาร์ม
จิงโจ้ไม่มีเหรอ
งั้น
เราไม่ใช่ฟาร์มแล้ว เราแทบจะเป็นสวนสัตว์สวนหนึ่ง
เสียใจ
มีหมาไหมอะอยากเลี้ยงหมา
ไม่มีเฟยงั้นฉันซื้อข้าวทองไปอีก3อันละกัน
เลี้ยงวัว เลี้ยงวัว
เผื่อน้องหมูมันกินจุ โอเค เรียบร้อย เอ้ย นี่มาซื้อบ่อยๆนะ รู้สึกว่าแถวนี้เนี่ยอยู่ดีๆก็มีฟาร์มม้าขึ้นมาน่ะ เห็นเขาว่ามีการประมูลเกิดขึ้นด้วยนะ
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ม้าเหรอ
มีฟาร์มม้าด้วยเหรอ
ฟาร์มม้าเหรอ
นี่ไงแป้งแป้งมานี่นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่มันมีป้ายบอกอยู่เราต้องนั่งรถทัวร์ไปเสีย$50ฟาร์มวิลเลียม
ไหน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  หู
หุยเป็นฟาร์มใหม่
เอาไงดีอะทุกคน แต่ว่าถ้าเราไปฟาร์มม้าตอนนี้เนี่ย หมูของเราอาจจะกลายเป็นหมูแห่งความตายอีกก็ได้นะ มันเพิ่งออกมาสดๆเลยเนี่ย
ใช่ เอาหมูกลับบ้านก่อนดีกว่า
เอาหมูไปเก็บก่อน
เออหมูไม่เกี่ยวนะ
หมูเก็บก่อน
ให้อาหารด้วยนะ
โอเค งั้นก่อนที่เราจะไปฟาร์มม้านะคะเพื่อนๆ เราจะไปสร้างบ้านหลังใหม่ที่ฟาร์มกัน ซึ่งบ้านหลังที่แพงที่สุดเนี่ย รู้สึกว่าจะราคาประมาณ 8,000 บาทนะ และแป้งคิดว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาการฟาร์มอีกสักเล็กน้อย เพื่อที่จะเก็บตังค์ให้สร้างบ้านหลังใหม่ได้ ทุกคนขยันขันแข็งหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะต้องไปล่าสัตว์ในป่า แล้วก็เอาไข่เดี๋ยวมาขายด้วยเดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่ฟาร์ม
โอเค
ไป
วู้ฮู
หมูขึ้นรถก่อน
้
เอาหมูขึ้นรถมาเลย มีอยู่3ตัว โอ้โห รถอย่างแน่นน่ะ มาถึงโดยสวัสดิภาพ
ถ้าเกิดเราจะรื้อบ้านเนี่ยเรารื้อจากด้านล่างก่อนได้ไหม ลองดูดิลองดู
ได้สิ
ผัว
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยบ้านเป็นรู นี่มันบ้านไมค์ครับเนี่ยดูดิ
แถ มมันไม่คืนไม้ให้เราด้วยอ่ะ
อ้าว สงสัยไม้เราโดนปลวกกินแล้วจริงๆ
อ้าวเหรอ
งั้นทุกคน หยิบของที่ทุกคนใช้บ่อยขึ้นมา
นี่แน่
นี่เลย ของที่ฉันใช้บ่อยก็คือ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปืนฆ่าเพื่อน
เดี๋ยวคุณ
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
พวกนาย แล้วพวกนายทุบข้างล่างแล้วข้างบนมันจะเอาออกยังไง
นี่แหละ
อุ้ยเอาอะไรยิงอ่ะ
เฮ้ยมันหายไปหมดเลย
เอาหมดแล้ว
ทำการทุบบ้านให้เรียบร้อย ตอนนี้เราจะไม่ใช้บ้านหลังเดิมแล้วนะคะ เราจะใช้บ้านในเกมที่สวยงามพร้อมกับมีเฟอร์นิเจอร์มากมาย อย่าลืมนะ ของพวกนี้ยังพอใช้ได้ เราเอาของพวกนี้มาใช้สำหรับการทำไส้กรอกเพิ่มก็ได้
ใช่ตอนนี้ของพวกนี้คือลอยได้อยู่
วู้ฮู้
เฮ้ยแล้วนายทุบตู้ทิ้งทำไมอ่ะ
ฮึบ อ้าว
อ้าว
เออ ฉันลืม ในตู้มีแหนมด้วยใช่ไหม
อ้าว ใช่
มี
เออไปทั้งแหนมเลย
เอาไป
โอ้
แหนมหาย
ยแหนมพันปีของเราอุตส่าห์ mark ไว้ตั้งนาน
แหนมหายหมดเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร งั้นเดี๋ยวฉันจะลองดูแบบแปลนบ้านก่อนนะว่ามันมีแบบแปลนอะไรบ้าง ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้สร้างบ้าน2ชั้นไปแล้วนะคะ บ้าน3ชั้นก็สร้างไปแล้วแต่เรายังไม่เคยสร้างบ้าน
ครับ
retro farmhouse
เออ
เฮ้ยอยากลอง
อุ้ยใหญ่มากอะใหญ่มากจริง นี่ทุกคนเราต้องหาพื้นที่ที่มันใหญ่กว่านี้อะบ้านของเรามันไม่สามารถตั้งได้เลยดูดิ
เขาต้องการอะไรบ้างอ่ะ
พี่แต่ว่าของเราจะพอเหรอเพราะว่าต้องใช้ไม้ตั้ง64คอนกรีต365แล้วก็เหล็กอีก
โอ้โห
เฮ้ยเท่าไหร่
40
ไม้พอ
เฮ้ยฉันว่าไม้เราตัดไม้จากที่นี่ได้เดี๋ยวฉันขอหาพื้นที่ที่มันว่างก่อน
แนะนำว่าไม้ อืม
มันต้องมีพื้นที่ที่ว่างเยอะกว่านี้หน่อย
แล้วก็ตัดไม้ออกอืม ต้องตัดไม้ออกดิ
โอเครู้แล้ว บ้านของเราอะนะ
ทำไมเหรอ ทำไมครับ
อ่า
ต้องพักบ้านพี่กิตก่อน
เอาเลย
เย้
เฮ้ยไหน
วิฮี
ว้าว
ยูฮู
ไปหมดศิลปะแห่งการสร้าง
ทำไมเดี๋ยวนะ
A few moments later.
ไหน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 
เอาละทุกคนพร้อมนะ
พร้อมครับผม
โอเค
สู่บ้านที่ยิ่งใหญ่อันใหม่กว่าเดิมปึ๊บ
ปึ๊บโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ใหญ่มาก
สร้างบ้านเลยครับ
ใหญ่สุดๆ
อุ้ย
อ่ะ
ตามแบบแบรนด์สุดๆเลยเอาล่ะเราช่วยเอาของทุกอย่างที่เรามีนะคะเอามาใส่ไว้เลย
อืม
พี่แต่ว่าพี่อ่ะไม่ให้พวกเราพักเลยเหรอทำงานมาทั้งวันจนฟ้ามืดแล้วเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นฉันให้พวกนายพัก10 นาทีแล้วกันไปนอนพักเอาแรง
เอ้า
เอา
ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาสร้างบ้านกันนะ
งั้นนอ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 นเย
10 นาที
้
10นาทีเองนะ
ง่วงจังเลย
นอนเลยตรงนี้แหละ
ตั้ง10 นาทีเนี่ยเอา
เยอะเชียร์
ตั้ง10 นาที